สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงงบการเงินในไตรมาส 2 ปี 63 ของหุ้น IVL นะครับหรือว่าบริษัทอินโดรามาเวนเจอร์จำกัดมหาชน จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงงบการเงินของหุ้น IVL นะครับหรือว่าบริษัทอินโดรามาเวนเจอร์จำกัดมหาชนนะครับซึ่งงบการเงินในครั้งนี้ก็จะเป็นงบการเงินในไตรมาส 2 ปี 63 นะครับที่เพื่อนๆก็สอบถามเข้ามานะครับซึ่งเข้าใจว่าผมเคยทำเป็นคลิปไปนานมากแล้วนะครับวันนี้ก็เลยจะมาอัปเดตในส่วนของงบการเงินในไตรมาส 2 ปี 63 นั่นเองสำหรับธุรกิจของหุ้น IVL นะครับก็จะเป็นการไปลงทุนโดยการเข้าไปถือหุ้นในบริษัทต่างๆ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับซึ่งก็จะเป็นบริษัทที่ลงทุนในธุรกิจผลิตภัณฑ์ด้านปิโตรเคมีแบบครบวงจร เข้าใจว่า IVL นะครับจะเน้นลงทุนกับบริษัทที่เป็นกลางน้ำไปหาปลายน้ำซึ่งรายได้ส่วนใหญ่ประมาณ 53% นะครับก็จะมาจากผลิตภัณฑ์ที่เป็นขวดเพชรส่วนที่เหลือก็จะเป็นรายได้จากพวกเส้นใยสังเคราะห์อะไรพวกนี้นะครับซึ่งตามที่ผมได้เข้าไปอ่านเจอในเว็บไซต์ต่างๆแล้วก็เว็บไซต์ของตัวบริษัทนะเขาก็บอกว่านะครับในส่วนของสินค้าด้านขวดเพชรเนี่ย IVL ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับในช่วงวิกฤตที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่บอกครับว่า IVL เนี่ยเขาลงทุนทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นการไปลงทุนยังต่างประเทศเพราะฉะนั้นนะครับพอเกิดวิกฤตครั้งนี้ขึ้นมาเนี่ยรายได้ที่มาจากต่างประเทศมันก็จะค่อนข้างลดลง มันก็เลยอาจจะมีผลในส่วนของรายได้ของตัวหุ้น IVL นะครับที่ปกติเขาก็เป็นหุ้นวัฏจักรอยู่แล้วพอเจอวิกฤตครั้งนี้เข้าไปก็อาจจะทำให้รายได้ของเขาเนี่ยลดลงมานั่นเอง ซึ่งถ้าเรามาดูในส่วนของรายได้รวมครึ่งปีแรกนะครับของปี 63 เทียบกับของปี 62 ในส่วนของรายได้รวมนะครับครึ่งปีแรกปี 63 ก็จะมีรายได้รวมอยู่ที่ 170,688 ล้านกว่าบาท ในครึ่งปีแรกปี 62 นะครับมีรายได้รวมอยู่ที่ 192,590 ล้านกว่าบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับในครึ่งปีแรกปี 63 ก็จะมีกำไรสุทธิอยู่ที่724 ล้านกว่าบาท ในขณะที่ครึ่งปีแรกปี 62 นะครับเขามีกำไรสุทธิอยู่ที่ 5,974 ล้านกว่าบาท ก็ถือว่ากำไรสุทธิในครึ่งปีแรกปี 63 เนี่ยหายไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็คือหายไปประมาณ 87.88% เลยนะครับในส่วนของกำไรสุทธิที่ลดลงเมื่อเรานำมาคิดเป็นกำไรต่อหุ้นนะครับในครึ่งปีแรกของปี 63 ก็จะมีกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 6 สตางค์ต่อหุ้นในขณะที่ครึ่งปีแรกของปี 62 นะครับก็จะมีกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 97 สตางค์ต่อหุ้นเพราะฉะนั้นนะครับกำไรต่อหุ้นในครึ่งปีแรกปี 63 ก็ลดลงมาจากของครึ่งปีแรกปี 62 ถึง 93.81% เลยนะครับ ก็ถือว่าลดลงมาเยอะมากๆเลยนะ เกือบขาดทุนเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าเราย่อยลงไปดูในส่วนของรายได้รวมนะครับ ในครึ่งปีแรกปี 63 เทียบกับของครึ่งปีแรกปี 62 ในส่วนของรายได้จากการขายนะครับ เราก็จะพบว่ารายได้จากการขายครึ่งปีแรกปี 63 เนี่ย ก็ลดลงมาจากของปี 62 ประมาณ 12.41% ซึ่งก็น่าจะมาจากวิกฤตครั้งนี้ที่มันเกิดขึ้นนะครับ มันก็เลยมีผลทำให้รายได้จากการขายของเขานะลดลง แต่พอเรามาดูในส่วนของค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น เราก็พบว่าค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้ลดลงมากเท่าไหร่นะครับ แทบที่จะไม่ลดเลยก็ว่าได้ ซึ่งมันก็เลยมีผลทำให้กำไรสุทธิของตัวบริษัทในครึ่งปีแรกปี 63 นั้นลดลงมานั่นเอง ทีนี้นะครับ เมื่อเราดูในส่วนของงบการเงินของครึ่งปีแรกไปแล้ว เรามาดูในส่วนของผลประกอบการในรายไตรมาสกันบ้างนะครับ ซึ่งเราก็จะมาดูในส่วนของงบการเงินในไตรมาส 2 ปี 63 เทียบกับของไตรมาส 1 ปี 63 แล้วก็เทียบกับของไตรมาส 2 ปี 62 โดยเรามาดูที่รายได้รวมนะครับ ในไตรมาส 2 ปี 63 ก็มีรายได้รวมอยู่ที่ 76,074 ล้านกว่าบาท ในไตรมาส 1 ปี 63 นะครับ มีรายได้รวมอยู่ที่ 94,855 ล้านกว่าบาท ในขณะที่ในไตรมาส 2 ปี 62 นะครับ ก็มีรายได้รวมอยู่ที่ 95,409 ล้านกว่าบาท เมื่อเรามาดูในส่วนของกำไรสุทธินะครับ ในไตรมาส 2 ปี 63 ก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 153 ล้านกว่าบาท ในไตรมาส 1 ปี 63 นะครับ ก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 570 ล้านกว่าบาท ในขณะที่ไตรมาส 2 ปี 62 นะครับ ก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 2,267 ล้านกว่าบาท เมื่อนำมาคิดเป็นกำไรต่อหุ้นนะครับ ในไตรมาส 2 ปี 63 กำไรต่อหุ้นของตัวบริษัทเนี่ยคือเป็นขาดทุนนะครับ ซึ่งก็ขาดทุนอยู่ที่ 1 สตางค์ต่อหุ้น ในไตรมาส 1 ปี 63 นะครับ ก็มีกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 7 สตางค์ต่อหุ้น โดยที่ในไตรมาส 2 ปี 62 นะครับ ก็มีกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 36 สตางค์ต่อหุ้น ก็อย่างที่ผมได้บอกไปตอนแรกเลยนะครับ สำหรับวิกฤตในครั้งนี้ค่อนข้างที่จะส่งผลกระทบต่อรายได้ของหุ้น IVL ค่อนข้างเยอะมากๆเลย และอีกอันนึงนะครับ ก็คือในช่วงนี้เขาก็มีการรณรงค์การลดใช้พวกพลาสติกนะครับ พวกภาชนะที่ทำจากพลาสติก ซึ่งอันนี้น่าจะส่งผลกระทบต่อหุ้น IVL ทั้งในระยะสั้นแล้วก็ในระยะยาวด้วยนะครับ แต่เข้าใจว่าผมเคยอ่านเจอในข่าวนะครับ ที่หุ้น IVL เนี่ยเปลี่ยนมาทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอนุรักษ์โลก ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาทำอยู่หรือเปล่านะ ถ้าเกิดว่าเขาทำแล้วมันประสบความสำเร็จนะครับ มันน่าจะส่งผลต่อรายได้ของเขาในอนาคตอย่างแน่นอน ปัจจุบันนะครับในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินของหุ้น IVL ก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าหนี้สินของเขามันก็เพิ่มขึ้นมานะครับ ถ้าเราดูจากค่า DE เนี่ย แต่ก่อนค่า DE จะอยู่ที่ประมาณ 1.8 เท่านี่แหละ แต่พอมาดูในปัจจุบันนะครับ ค่า DE อยู่ที่ 2.55 เท่า ก็คือหนี้สินของเขามันเพิ่มขึ้นมานะครับ ถ้าเรามาดูในส่วนของสินทรัพย์รวมนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยเขามีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ 458,863 ล้านกว่าบาท คิดเป็นหนี้สินนะครับอยู่ที่ 3,427 ล้านกว่าบาท ก็คือหนี้สินขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะ ในส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ 126,685 ล้านกว่าบาท ก็คือหนี้สินของเขาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โดยปกติแล้วค่า DE ของตัวหุ้นน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 1 เท่ากว่าเนี่ยถือว่าโอเคนะครับสำหรับหุ้น IVL แต่อันนี้ขึ้นมาถึง 2.55 เท่านะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาเยอะมากๆนะ สำหรับค่า PE ในปัจจุบันของหุ้น IVL นะครับก็อยู่ที่ 73.66 เท่า ค่า PBV นะครับอยู่ที่ 1.16 เท่า ก็ถือว่าค่า PE ของหุ้น IVL เนี่ยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วเขาก็จะเทรดกันที่ระดับ PE ประมาณ 20 เท่ากว่าเองนะสำหรับหุ้น IVL สำหรับอัตราการจ่ายปันผลในปัจจุบันนะครับก็อยู่ที่ 5.08% ก็ถือว่าเขาให้ปันผลในระดับที่ค่อนข้างน่าสนใจอยู่นะครับ แต่อย่างไรก็ดีถ้าเราย้อนกลับไปดูอัตราการจ่ายปันผลในอดีตเนี่ยเราก็จะพบว่าอัตราการจ่ายปันผลของหุ้น IVL จะอยู่ที่ประมาณ 1.4 ถึง 1.7% นะครับ ก็ถือว่าการที่ราคามันลดลงก็เลยมีผลทำให้อัตราการจ่ายปันผลนั้นมันเพิ่มขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูในส่วนนี้ประกอบด้วยนะครับว่าทำไมอัตราการจ่ายปันผลมันถึงเพิ่มขึ้นมาขนาดนี้นะสำหรับตอนนี้ราคาหุ้น IVL ก็อยู่ที่ 23 บาท 30 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ สำหรับมุมมองในกราฟเทคนิคของหุ้น IVL นะครับก็ต้องยอมรับว่าหุ้น IVL ตอนนี้เป็นช่วงขาลงอยู่นะครับซึ่งหุ้น IVL เองก็เป็นหุ้นวัฏจักรนะครับเวลาที่ขึ้นไปเนี่ยก็ขึ้นแบบไกลมากๆเลยนะแต่เวลาที่ลงก็ลงแบบสุดๆจริงๆนะครับอันนี้คือคุณสมบัติของหุ้นวัฏจักรนะครับเวลาที่เราจะเข้าไปลงทุนกับหุ้นวัฏจักรเราก็ต้องดู cycle ของการขึ้นลงให้ดีๆ ซึ่งตอนนี้ผมมองว่าแนวรับที่น่าสนใจที่สุดจะอยู่ที่ประมาณ 17 บาทถึง 20 บาทโดยประมาณนะครับน่าจะเป็นแนวรับที่ค่อนข้างน่าสนใจแต่ระดับราคาณตอนนี้ก็ถือว่าเข้าไปสะสมได้นะครับก็ถือว่าระดับราคาค่อนข้างต่ำแล้วแต่ก็อาจจะต้องถือไปค่อนข้างนานนิดนึงนะกว่าที่ราคาจะมีการฟื้นตัวกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้ก็น่าจะเป็นช่วงซึมๆของตัวราคานั่นเองนะ หลักๆของหุ้น IVL นะครับก็อย่างที่ผมบอกก็คือแนวโน้มของตัวธุรกิจนะครับในอนาคตเนี่ยจะมีทิศทางเป็นยังไงจะมีเทรนด์เป็นแบบไหนนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็คืออย่างที่เรารู้ๆกันก็คือเขามีการรณรงค์การลดใช้พวกพลาสติกลง ซึ่งอันนี้นะครับมันเป็น keyword ที่สำคัญมากๆเลยนะเราต้องมารอดูนะครับว่าหุ้น IVL เนี่ยเขาจะมีวิธีการแก้เกมยังไงและสุดท้ายแล้วเวลาที่เขาแก้เกมออกมาเนี่ยผลที่ออกมามันจะเป็นยังไงมันจะทำให้รายได้ของเขากลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมหรือว่ารายได้ของเขาจะเพิ่มไปมากกว่าเดิมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ซึ่งถ้ามันเพิ่มแน่นอนครับมันมีผลต่อตัวราคาหุ้นที่มันต้องมีการปรับตัวขึ้นมาอย่างแน่นอน ซึ่งเราก็ต้องมาดูตรงนี้นะครับในส่วนของหุ้น IVL ใครที่ชอบหุ้น IVL ก็ลองมาศึกษาข้อมูลครับลองมาดูคลิปนี้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมอันนึงแล้วก็ไปดูข้อมูลจากแหล่งอื่นประกอบด้วยก็น่าจะดีกว่าอะไรอย่างนี้นะครับลองมาดูแล้วกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์เพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ วันนี้วันหยุดนะ ไม่ใช่ว่าเข้าไปเปิดสตรีมมิ่งเฮ้ยทำไมตลาดหุ้นยังไม่เปิด วันนี้วันหยุดนะครับ